ทรัลนครสวรรค์ศูนย์การค้าใหม่ของชาวปากน้ำโพ ที่ไม่ได้มาแค่ห้าง แต่ยังมีโรงพยาบาล คอนโด และโรงแรมด้วย ทุกคนคงเคยได้ทราบข่าวการเปิดตัวของเซ็นทรัลนครสวรรค์กันมาบ้างแล้ว ซึ่งวันนี้เรียลลิสจะมาเล่าถึงรายละเอียดว่า พื้นที่นี้จะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง แล้วทำไมถึงต้องเป็นจังหวัดนครสวรรค์ 1. กำลังซื้อของคนนครสวรรค์สูงถึง 120,000 บาทต่อคนต่อปี ซึ่งเทียบได้กับจังหวัดใหญ่ ๆ อย่างขอนแก่นเลยค่ะ 2. นครสวรรค์มีรายได้ต่อครัวเรือนมากกว่า 21,000 บาทต่อเดือน สูงกว่าจังหวัดเชียงราย ซึ่งทาง CPN เคยไปเปิดเซ็นทรัลมาแล้ว 3. จากสถิติการใช้งานบัตร The One Card พบว่าคนนครสวรรค์นิยมเข้ามาช้อปปิ้งที่เซ็นทรัลเวิลด์และเซ็นทรัลลาดพร้าวเป็นจำนวนมาก ทำให้การมาถึงของเซ็นทรัลนครสวรรค์สามารถตอบโจทย์คนกลุ่มนี้ได้ ไม่ต้องเดินทางเข้ากรุงเทพ 4. ด้วยที่ตั้งของจังหวัดที่เป็นเหมือนประตูสู่ภาคเหนือ สามารถดึงดูดคนจากจังหวัดข้างเคียง ทั้งกำแพงเพชร ชัยนาท อุทัยธานี ลพบุรี พิจิตร เข้ามาช็อปที่นี่ได้รวมกว่า 1 ล้านคนต่อปีเลยค่ะ 5. จังหวัดนครสวรรค์ยังเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจและโลจิสติกส์ที่เชื่อมโยงภาคกลางและภาคเหนือ โดยในอนาคตจะมีรถไฟความเร็วสูงสายเหนือ และรถไฟทางคู่สายนครสวรรค์แม่สอดวิ่งผ่านใจกลางเมืองด้วยค่ะ 6. นครสวรรค์เป็นหนึ่งในจังหวัดที่อยู่ในแผน Smart City โดดเด่นเรื่อง Smart Energy ที่มีการร่วมมือกับกลุ่มปตท พัฒนาครอบคลุมตั้งแต่การใช้โซลาร์เซลล์ในภาคธุรกิจไปจนถึงภาคครัวเรือนเลยค่ะ โดยก่อนหน้านี้จังหวัดนครสวรรค์มีการปรับเปลี่ยนสีของผังเมืองในหลายพื้นที่ ปลดล็อกให้สามารถสร้างอาคารสูงกว่า 23 เมตรได้ และพื้นที่ของเซ็นทรัลเองก็ได้รับอานิสงส์นี้เช่นกัน จึงมีการพัฒนาเป็นพื้นที่ Mixed Use ที่มีฟังก์ชันหลากหลาย เพื่อเป็นฮับที่สำคัญของจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ในพื้นที่ 42 ไร่ นอกจากจะมีห้างสรรพสินค้าแล้ว ยังมีคอนโดมิเนียม โรงแรม 200 ห้อง และโรงพยาบาลสินแพทย์ที่ร่วมทุนกับทาง CPN ด้วย โดยฝั่งโรงพยาบาลสินแพทย์จะเป็นอาคารสูง 13 ชั้น รองรับ 255 เตียง บนพื้นที่กว่า 7 ไร่ที่แชร์พื้นที่ทางเข้ากับฝั่งเซ็นทรัล ในส่วนของศูนย์การค้า 76,000 ตารางเมตร ออกแบบด้วยการชูเอกลักษณ์ท้องถิ่นของปากน้ำโพ ผสมผสานกับวัฒนธรรมไทยจีน โดยสะท้อนผ่านฟาสาดอาคารและการตกแต่งภายในโครงการ เช่น การใช้โคมไฟแบบจีนบริเวณหน้าอาคาร การออกแบบหลังคาโค้งที่สลับไปมาให้ความรู้สึกพลิ้วไหว รวมไปถึงการใส่กระจกและเพดานสูง เปิดให้แสงธรรมชาติเข้าถึง ทำให้ศูนย์การค้าโดยรวมดูโปร่งโล่งค่ะ ภายในโครงการแบ่งออกเป็น 6 โซน รวมร้านค้ากว่า 400 แบรนด์ ทั้งแบรนด์พันธมิตรอย่าง Central Department Store, Super Sport, Power Buy, Tops, B2S, Office Mate และ Go Wow ร้านขายของใช้ราคาประหยัด รวมถึงมี Chinese Village ซึ่งประกอบด้วย Food Destination ที่รวมอาหารขึ้นชื่อในจังหวัด Chinese Market พื้นที่จับจ่ายใช้สอย Authentic Cafe ที่เหล่า Cafe Hopper ไม่ควรพลาด และก็มี Tops Supermarket ด้วยค่ะ ถัดมาเป็น Wellness Zone ในโครงการอย่าง Fitness Sport Anchor และ Beauty Service ที่สามารถเดินเชื่อมไปยังโรงพยาบาลสินแพทย์ได้เลยค่ะ นอกจากนั้นในโครงการยังมีไฮไลท์คือ Urban Park ที่มีขนาดใหญ่ถึง 2 ไร่ ประกอบด้วย Playground Pets Park และ Longevity Hill เป็น Vertical Walkway ที่มี Running Track และ Bike Track แห่งเดียวของจังหวัด ซึ่งในจุดนี้ CPN ตั้งใจที่จะทำเป็นพื้นที่สีเขียวที่เป็นสาธารณะ เพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับชาวนครสวรรค์ค่ะ ด้านหน้าศูนย์การค้าจะเป็นลานกิจกรรม จัดงานตามเทศกาลต่างๆ รวมถึงเป็นตลาดเช้าและตลาดกลางคืนได้ด้วยค่ะ และนี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากทางโครงการมีการอัปเดตเพิ่มเติม ทางเราจะนำมาเล่าให้ฟังอย่างแน่นอนค่ะ